สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้า มื้อนี้แม่สิพาเอาหินปูทางย่างนะคะ เพราะว่าแม่เพิ่งไปสั่งเพิ่นมานะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิมาส่ง 11 โมงนะคะเนาะ แม่ก็เลยสิไปเตรียมหม่องใดดินที่มันสูงนะคะ แม่ก็สิเตรียมไว้นะคะ ตอนแรกแม่ว่าสิเอาปูนมาเทค่ะพี่น้อง บ่เทดีกว่าเอาหินปูเลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งถ้าเทปูนแล้วเวลาน้ำ ท่อน้ำมันเสียมันหยังมา เฮาก็สิได้รื้อปูนนะคะ มันเฮ็ดยากนะคะ เอาหินดีกว่าค่ะ ก็ถ้าเกิดปัญหาว่าทางพุ้นไหมคะ ที่ว่าแม่สิเทน่ะนะคะ มันก็เกิดปัญหาว่าท่อน้ำแตกอิหยังซี้ มันก็สิเฮ็ดยากจ้ะ แม่ก็เลยเอาหินดีกว่าค่ะ ปูไปเลยนะคะ ไอ้ตรงที่ว่าแม่มาซักผ้าตรงนี้ แม่ก็สิเอาหินปูค่ะ นี่ล่ะแม่สิปูตรงนี้ละก่อนค่ะ แล้วก็ปูทางเดินฝั่งนี้ก่อนนะคะ เพราะแม่สั่งมาสองคิวนะคะ สองคิวก็บ่รู้ว่ามันได้หลายส่ำใดนะคะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะคะว่ามันสิได้น้อยได้หลายส่ำใดนะคะ ถ้าบ่พอก็สิได้ไปสั่งใหม่นะคะ คิวหนึ่งเพิ่นบ่มาส่ง ต้องสองคิวขึ้นจ้ะ เพิ่นจั่งสิมาส่งนะคะ แม่ก็เลยต้องสั่งสองคิวเลยนะคะ ก็บ่ฮู้ว่าคิวหนึ่งได้หลายปานใดเนาะ ก็อาจสิพอพอดีหรือว่าพอกระเทินนะคะ ถ้าสมมุติว่าบ่ได้ก็สิไปซื้อเป็นถุงมา ทีละถุงก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะ เที่ยวเอานะคะ เพราะว่ามันบ่ไกลปานใดจ้ะ บ่ไกลจากบ้านแม่ปานใดนะคะ สามารถที่จะขี่มอเตอร์ไซค์อ้อมไปได้อยู่ค่ะ มาเบิ่งค่ะ แม่สิพากลับกล้องเบิ่งนะคะ ว่าแม่สิเทไสนะคะ เนาะ ตอนแรกว่าแม่สิเอาปูนราด บ่ราดแล้วค่ะ ขี้คร้านแล้วค่ะ เอาหินมาเทเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็สิเทตรงนี้ละจ้ะนะคะ เทตรงนี้ให้เต็มเลยนะคะ ให้เต็มมาฮอดพี้เลยค่ะ นะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าบ่พอค่อยสั่งใหม่ค่ะ แล้วก็สิมาเททางย่างนี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ปูทางย่างนะคะ ส่วนข้างบนก็ว่าจะปลูกผักละค่ะ แม่เคยบอกไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ แม่ก็ไปสั่งมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าสิมาส่ง 11 โมงค่ะ 11 โมงมาฮอดนะคะ แม่ก็สิลงมือนะคะ ปูหินนะคะ ตอนนี้สิปูหมดเลยนะคะ ปูนะคะ สองคิวมันได้หลายปานใดบ่ฮู้คือกันนะคะ <laughs> แต่บ่พอก็สั่งใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นั่นนะคะ ค่ะ ปูมาสุดนี่เลยนะคะ มื้อนี้ก็คือเอาฝั่งนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ว่าสิเทปูนนะคะพี่น้อง ก็บ่เทคือเก่าล่ะจ้ะ ก็สิปูเอาแต่ทางย่างก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติว่าแม่เท ก็สิมามีปัญหากับตรงนี้ค่ะ ตรงท่อน้ำนี่นะคะ แม่คิดว่าแม่จะเอาหินปูดีกว่าค่ะ เฮ็ดคือกันนะคะ แต่ว่าสิขอเอาอันหม่องตรงนี้ออกจักหน่อยค่ะ เพราะว่ามันสูงเกินไปเนาะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนค่ะ เวลามาเทแล้วมันสิเป็นจั่งใดนะคะ ลองเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ ว่าสิปูตรงนี้มาฮอดพี้นะคะ มาสุดนี่นะคะ แล้วก็สิเฮ็ดเป็น ร่องกลางค่ะพี่น้อง ก็เอาไว้จั่งซี้เดี๋ยวมันก็บ่งามค่ะ นะคะ แล้วแม่ก็สิมาเฮ็ดใหม่ค่ะ ในใจก็อยากปูหมดนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าหั้นจั่งใดบุค่ะ นะคะ เอาแน่นอนบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้สิเอาไว้สุดท้ายก็แล้วกัน เพราะว่าเรายังบ่ทันมีไอเดียค่ะ บ่รู้ว่ามันแน่น แน่นบ่นะคะ เพราะว่าตอนมาขุดต้องเอาน้ำแช่ไว้ก่อนนะคะเนาะ เอาน้ำหดก่อนจั่งซี้ มันจั่งสิขุดได้เนาะค่ะเนาะ ก็ใช้เวลาแหน่เด้อค่ะ ถือว่าสิเอาตัวหนอนมาปูค่ะพี่น้อง ว่าสิเอาตัวหนอนมาปูบ่หนิเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ต้องเทนะคะ เบิ่งก่อนค่ะ เอาไว้ทางนี้ เอาไว้แค่ก่อนเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดฝั่งทางพุ้นให้มันแล้วก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งค่อยว่ากัน แม่นบ่จ้ะ นั่นล่ะจ้ะ เพิ่นสิมาสั่งส่ง 11 โมงว่าซั่นว่า นี่แม่ก็ได้แวะร้านต้นไม้ค่ะ ได้ต้นไม้มาสนนะคะ นี่ค่ะ สนนะคะ สวยนะคะเนาะ นี่ มาแต่นำเพิ่นน่ะงามค่ะนะคะ แต่ว่ามาอยู่กับแม่อาจสิเป็นเพลี้ยบ่เนาะบัดนี้เนาะ สิรักษาจั่งใด แม่ปลูกสนบ่เคยได้ต้นใหญ่คือเพิ่น คือบ้านคือเมืองเพิ่นเด้ค่ะ บ่ทันได้โดน บ่ทันได้ใหญ่เป็นหนุ่มเลยค่ะ ก็สิมีเพลี้ยค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราซอมเบิ่งก่อนค่ะ เพิ่งจะเอาลงเมื่อกี้นี้นะคะ ซึ่งซื้อมาเมื่อกี้นี้นะคะ ก็เลยเบิ่งงามค่ะพี่น้อง งามเนาะค่ะเนาะ เป็นใบแปลกๆค่ะพี่น้อง งาม แม่ได้มาสองต้นค่ะ นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่ง เห็นไหมคะ อยู่ข้างนอก นี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวแม่พาไปเบิ่ง อันนี้มันสนแบบธรรมดาค่ะ นี่ สนแบบธรรมดานะคะ แต่ก็งามค่ะ งามสีสัน แล้วก็มันมีเป็นเกลียวด้วยค่ะ นี่ เห็นบ่คะ มันหมุนเป็นเกลียวเลยเด้อค่ะ บ่ธรรมดานะ คิดว่ามันเป็นธรรมดา แต่บ่ธรรมดาจ้ะ งามค่ะ ซื้อมาต้นละ 50 บาท แพงบ่ค่ะ ต้นละ 50 บาทนะคะ นะ หินเพิ่นมาส่งแล้วจ้า เดี๋ยวแม่ขอโตเอาหินลงก่อนจ้า หินสองคิวก็ลงเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง คงสิพอดีอยู่ดอกแม่ว่าเนาะ โอเคค่ะ มา แม่สิพามาขนนะคะ เผื่อมันแดดแล้วมันร้อนแล้วมันสิเฮ็ดบ่ได้ค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าแล้วจั่งใดเดี๋ยวแม่โทรถ่ายให้เบิ่งใหม่นะจ๊ะ พี่น้อง เรียบร้อยจ้ะ สองคิว แล้วเมื่อกี้นี้นะคะ เคลียร์เรียบร้อยค่ะพี่น้อง เมื่อยแอแลเลยจ้า บ่ได้พักเลยค่ะ เฮ็ดเช้าเดียวเลย นี่ค่ะ เอามาใส่ตรงนี้นำนะคะ เพราะว่ามันสูง ตอนแรกว่าสิเทปูน คงบ่เทแล้วค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ส่วน แม่ก็ได้มาเทขอบข้างนี้ค่ะ ยังบ่ทันได้ปรับค่ะ รอบสุดท้ายเมื่อยแฮงค่ะ สงสัยสิเป็นมื้ออื่นนะคะ เว้าก็เมื่อยแล้วจ้ะพี่น้อง สองคิวค่ะ เฮ็ดผู้เดียวค่ะ เบิ่งค่ะ ขาดำปื้อเลยค่ะ ถุงมือก็ขาดค่ะพี่น้อง โอ้ย เมื่อยแฮงจ้ะพี่น้อง ก็พอดีเฮ็ดกับข้าวต่อเลยค่ะ นะคะ นั่นแหละค่ะ นี่คือเอามาเทใหม่ค่ะ นี่ยังบ่ทันได้ปรับ มื้ออื่นยังสิปรับนะคะ เทแน่นๆ เลยค่ะพี่น้อง สองคิว นี่ค่ะ นี่ค่ะ บ่ต้องลาดนะคะ เทหินเลยค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ฝั่งทางนี้เดี๋ยวแม่พาไปเบิ่งฝั่งอีกข้างหนึ่งนะคะ ว่าแม่เทจั่งใดนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวขอปิดประตูก่อน หาลูกชายออกมาเนาะ โอเค นี่จ้ะพี่น้อง เทแน่นๆ คือกันค่ะ เทล่าสุดหยอดไว้นี่ค่ะ บ่ทันได้ปรับ มื้ออื่นจั่งสิมาปรับนะคะ มื้อนี้เมื่อยแฮงค่ะ บ่มีแฮงปรับแล้วค่ะ แขนล้าเลยค่ะ อยู่คนเดียวค่ะ เฮ็ดคนเดียวนะคะ นี่ค่ะ บ่ได้จ้างเพิ่นเฮ็ด เฮ็ดเองค่ะ นี่ เต็มเลยนะคะ เนี่ย ไปทางย่างมาค่ะ นี่ย่างนะคะ นี่ก็ทันได้ปรับค่ะ เทล่าสุดเมื่อกี้นี่นะคะ ค่ะ นี่ เทนะคะ ตรงหน้าต่างแม่เทหมดนะคะ เพราะว่าจะเอาไว้เป็นดินไว้ก็บ่ได้ค่ะ เพราะว่าเวลานั้นเราก็สิมาขัดกระจกยากนะคะ เทเลยค่ะ นี่ก็เทเต็มเลยค่ะพี่น้อง ตอนแรกว่าสิเทเคิ่ง บ่เทเคิ่งค่ะ เพราะว่าหินสองคิวค่ะ ต้องเทหมดค่ะ เอาไปเอามาก็เทหมดค่ะ แล้วมาเทเสริมไว้นี่ เห็นบ่นี่ แม่ยังบ่ทันได้ปรับอยู่นี่ค่ะ นะคะ เทเรียบร้อย มื้ออื่นมีกำลังก็สิปรับค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็สิขอตัวพักผ่อนก่อนค่ะ นะคะ ไปอาบน้ำอาบท่าก่อนค่ะ เพราะว่าเมื่อยแฮงค่ะ เฮ็ดสาวเดียวบ่ได้เฮ็ด บ่ได้หยุดเลยค่ะ นะคะ
Water on your plants. Joy, water on your plant.
นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอให้ดอกไม้มันขึ้นนะคะ ก็สิงามนะคะ นี่ก็คือเทหิน เนี่ยแล้วค่ะ เฮ็ดผู้เดียวค่ะ นี่ เห็นบ่ค่ะ สวยงามค่ะ งามบ่คะพี่น้อง เดี๋ยวแม่มาปรับให้มันเสมอกันนะคะ ก็สิได้งามนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนจักคราว อาบน้ำอาบท่าก่อนค่ะ เพราะว่าเบิ่งค่ะ เบิ่งขาค่ะพี่น้อง อุ้ย ดำปึ๊ด ถุงมือก็ขาดค่ะ ถิ่มเลยค่ะ นะคะ ใส่บ่ได้ต่อไปค่ะ เป็นขยะเลยนะคะ โอเคนะคะ นี่ล่ะจ้ะ งานแม่มื้อนี้ก็คือเมื่อยแอแลค่ะ หินสองคิวค่ะ ตอนแรกว่าสิเอาคิวเดียวค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มาส่งค่ะ เพิ่นส่งสองคิวขึ้นค่ะ ก็เลยเอาจัดไป เฮ็ดให้มันแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเฮ็ดบ่แล้วก็ มันก็บ่แล้วค่ะ ก็ต้องได้เฮ็ดอีกคือเก่าค่ะ แม่เจ้าของเฮ็ดค่ะ เป็นหยังนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือเบ็ดเสร็จ มื้ออื่นก็คงจะมาปรับตัวนั้นนะคะ เพราะว่าบ่มีกำลังปรับแล้วค่ะ นะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวจะพ้อกันใหม่เด้อจ้ะพี่น้องนะคะ มื้อนี้เมื่อยคักแล้วนะคะ ส่วนดอกไม้แม่ก็เริ่ม นี่ค่ะ เริ่มใหญ่แล้วนะคะ ดาวเรืองกับแสงเทียนค่ะ โอ้ย มาดูค่ะ หนาตึ๊บ นี่ค่ะ สะระแหน่แม่สงสัยติดอยู่จ้า เบิ่งดู โอเคเลยค่ะ โอเคค่ะ มื้อนี้แม่ขอตัวไปพักผ่อนก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า แล้วแม่สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีเวลาถ่ายนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ